สไตล์ผมกับสไตล์ของท่านประยุทธ์ไม่เหมือนกันนะท่านสไตล์ของท่านเนี่ยท่านกู้เงินมาแจกของผมให้คนอื่นต่างประเทศกู้เงินมาสร้างให้เราแล้วเราเอารายได้ไปจ่ายรายได้ในอนาคตไปจ่ายมันต่างกันวิธีคิดเพราะว่าตัวเองยังหาเลี้ยงให้ลูกให้หลานเป็นมรดกไม่ได้แต่เอามรดกในอนาคตลูกหลานมาใช้สวันนี้เพราะว่าอีก 2-3 generation 2-3 รุ่นเนี่ยจะต้องชำระหนี้ให้กับประเทศโดยการเสียภาษีที่เพิ่มขึ้นโดยการทำงานที่หนักขึ้นประเทศจะได้เอาตังค์ไปใช้หนี้ที่กู้เข้ามาวันนี้ที่เพิ่มเพดานเงินกู้เป็น 70% มันเปรียบเสมือนว่าเรามีรายได้ต่ำแต่ไปกู้สูงซึ่งปกติแล้วเนี่ย 50% เนี่ยเป็นวินัยการคลังที่ดีที่สุด 60% ก็อาการหนักแล้ววันนี้ 70% แล้วถ้าอยู่ต่ออีกก็เป็น 80% มันผมคิดว่าน่าห่วงตรงเนี้ยที่ว่าเราเนี่ยจับจ่ายใช้สอยง่ายเกินไปเพราะเราคิดว่าไม่มีก็กู้มันเป็นภาระทำให้ความขีดความสามารถในการพัฒนาตัวเองในข้างหน้าไม่มีขีดความสามารถในการจะปรับปรุงประเทศให้มันทันสมัยขึ้นก็ยากเพราะมันไม่ตังค์วันนี้